ถึงแล้วครับหินสามวาฬโอ้มองเห็นป้ายไหมนะมืดเลย
ข้างหน้าเนี่ย เนี่ยละมั้ง
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
อืมนี่ไงลานจอดรถเห็นปะ ลงทะเบียนขึ้น
ครับตอนนี้เรามาถึงที่ภูสิงห์นะครับ ประมาณ ห้าทุ่มยี่สิบสองนาทีนะครับตอนนี้ น่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับเราก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเราจะจอดรถนอนตรงนี้นะครับตรงไฟสว่างนี่นะครับ แต่เช้าประมาณตีสี่ตีสี่ตีห้าเจ้าหน้าที่คงจะมานะครับนะครับ ตรงนี้มีไฟสว่างและมีห้องน้ำอยู่ด้านหลังนู้นนะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนู้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวของนี้แป๊บหนึ่งแล้วพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ
ลงทะเบียนนะคะหนึ่งท่าน
น้องท่านมากี่ท่านคะ
มาส่งค่ะ
สองท่าน
น่าน่าจะใช่นะพี่มาจากกาญจนบุรีใช่ไหมครับ
ครับ
นอนที่ไหนครับพี่
จอดนอนตรงนี้
อ๋อนอนตรงนี้ใช่ไหมครับ
<laughs> มาถึงห้าทุ่มกับเที่ยงคืนแล้ว
ห้าทุ่มใช่ไหมครับไม่มีคนอยู่
ไม่มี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 พี่เขาลงมาดูคนหนึ่งก็เขาบอกว่านอนได้ก็เลยนอนกันครับ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อาอ้วนมาเขียนต่อนะ
จะได้เสียค่าเข้าคนละยี่สิบบาทนะคะสองคนสี่สิบบาททางเรามีบริการเหมา
ไม่เป็นไร
เขียนต่ออีก
รถไปกลับค่ะคันละห้าร้อยบาทสองท่านพร้อมเหมาเลยไหมคะ
พอพร้อมค่ะ
พร้อมตรงนี้จังหวัดที่มาค่ะ
อ๋อ
เป็นห้าร้อยสี่สิบบาทค่ะ
นี่ป่ะคะ
ใช้เวลาจริงๆแล้วใช้เวลา เท่าไหร่
ใช่สองชั่วโมง
ไม่เกินหรอกครับทุกครบครบทุกจุด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าขึ้นเวลานี้เราจะได้ตัดอยู่จุดหนึ่งนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เปิดจะเป็นจุดแรกก็คือลานธรรม จุดแรกเลย ใช่ค่ะ เพราะว่ายังมืดอยู่ไม่มีไฟค่ะตรงนั้น นอกนั้นก็ไปได้ตามปกติเราจะไปสว่างที่หินสามวาฬ รอดูพระอาทิตย์ขึ้น
ประมาณกี่กิโลเนี่ย
ห้ากิโลค่ะจากนี้ขึ้นไปไปกลับสิบกิโล
อ่ะงั้นขึ้นได้เลยใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะคัน
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
นี้เลยนะคะ
สักหน่อยก็สว่างแล้ว
อืม
ใช้เวลาขับรถมาจากกาญจนบุรีมาถึงนี่กี่ชั่วโมงนะ
สิบกว่าชั่วโมง
สิบกว่าสิบ
สิบสองสิบสามชั่วโมง
สิบสามสิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
พอพอๆกันกันกับไปชลบุรีเลยเนี่ย
ให้ผมมาแล้วผมแวะเรื่อยครับผมไม่ได้รีบมันก็เลยมาดึก
พี่ระวังหมวกปลิวนะหมวกหมวก
ครับทุกคนตอนนี้เรา เริ่มออกเดินทางไป เอ่อที่ หินสามวาฬแล้วครับทุกคน เราใช้บริการรถ อ่าของเจ้าหน้าที่นะครับ เที่ยวละห้าร้อยครับเหมานั่งได้ไม่เกินสิบคนครับแต่เรา สองคนก็เอาแล้วครับไม่ต้องรอครับ นี่ทุกคนดูเส้นทาง ถึงแล้วครับทุกคน
ไปจะเป็นตัวพ่อตัวแม่เราจะเลี้ยวขวาไป
นั้น อ๋อมีทางแยกตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเราไปตัวแม่ไอตัวพ่อก่อนตัวแรกคือเดินไปเป็นตัวพ่อ
อ๋อครับ เดินตรงไปเลยนะ
เดินตรงไปเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
เชิญเลยครับมีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างในละ
อ๋อ
ครับเชิญนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงปากทางครับ นี่ครับจุดเริ่มต้นทางเดินเข้าไปชมหินสามวาฬครับทุกคน ตีห้าสามสิบเจ็ดนาทีครับ เดี๋ยวเราจะไปชม พระอาทิตย์ขึ้นครับที่ หินสามวาฬครับ ตรงนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า เอ่อทางเดินจะประมาณ หนึ่งร้อยเมตรครับ ถ้าคือเดินตรงไปนั่นคือวาฬตัวพ่อครับแต่ถ้าตัวแม่เดี๋ยวจะมีทางแยก เลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินไปตัวพ่อกันครับ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมา มาก่อนเราหนึ่งกลุ่มครับ
มาคล้องขากิ้งตกไปนู่นซะ
ครับนี่คือวาฬตัวพ่อนะครับซึ่งจะใหญ่กว่า ตัวแม่นะครับ
ที่เราเห็นที่สวยนี่ส่วนมากก็จะอ่าจะใช้โดรนถ่ายครับ
อ๋อ
ใช่ ถ้าเราอยากได้ภาพฝั่งเนี้ยมันต้องใช้โดรนถ่าย ฝั่งเนี้ยเงี้ยก็ต้องใช้โดรนถ่าย
แล้วเวลาถ่ายก็คือเจ้าหน้าที่ก็บินบินให้ไงล่ะครับอ๋อ
ใช่ครับ มันก็จะเป็นเซตมีเจ็ดร้อยกับหนึ่งพันใช่ครับ
คือตัวแม่ใช่ไหมครับ
ตัวแม่
แล้วตัวลูกยังไงที่ว่าไม่ยังไม่ได้เปิด
ตัวลูก ตัวลูกยังอยู่นู่นครับตัวลูกมันจะไปไม่ได้
อ๋อตัวเล็ก
ตัวพ่อจะกว้างแค่นี้ ตัวแม่จะกว้างกว่า แต่ตัวลูกนี่จะแคบประมาณนี้ครับ
ยังไม่มีทางเดินไป
จากเส้นเหลืองนี้ไปไม่ได้ครับลื่น หลังมันจะเป็นอย่างนี้ฮะหลังมันจะเป็นเหลี่ยม อันนี้หลังมันแบนเดินได้
อ๋อก็เลยยังไม่เปิด
แต่อันนั้นน่าจะลื่นเลยครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเดินไปยังวานแม่นะครับ ไปแล้วลองถ่ายมาทางวานพ่อนะครับว่า ว่าวิวจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวให้ป้ายืนอยู่ ตรงหัวของวานพ่อนะครับ ทุกคน ไปครับ นี่ครับ มาลงมาจากวานพ่อไม่ไกลนะครับ ก็จะมีทาง แยกลงมาตรงนี้ครับ คล้ายๆกับซุ้มไม้ไผ่เลยครับทุกคนดู นี่ครับเรามาถึง หลังของวานแม่แล้วครับทุกคน อ๋อตรงนั้นคือวานลูกครับทุกคนที่เมื่อกี้เจ้าที่บอกว่าหลังเขาจะเป็นสันเลย นะครับมันลื่นครับเขาเลยมันยังไม่เปิดให้เขาชมนะครับเนี่ยทุกคนดู นะครับนั่นคือวานวานลูกนะครับ วานแม่นี่หลังจะกว้างกว่านะครับเนี่ย ตรงนี้คือวานแม่นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายไปทางวานพ่อนะครับ ทุกคนดู นี่ครับเรามองไปทางวานพ่อนะครับ สวยมากครับทุกคน ดูปลาดูปลาครับ นี่ครับตรงนี้คือ หัววานแม่นะครับ งั้นพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ขึ้นตรงนี้
อ๋อนี่เหรอ มันจะมองเห็นไหมเนี่ยวันนี้มันอากาศมันมัวๆอยู่เนาะ
เมื่อวานนี้สวยพระอาทิตย์ขึ้น
อืมนี่วันนี้มันมันมัวมัวนะ ฝนตกไหมครับเนี่ยที่นี่ เมื่อ
ตกเมื่อวานเมื่อก่อนนี้
เมื่อวานนี้ก็ไม่ตก
ไม่ตก ตกนิดเดียวเอง
ลา
ก็หนี
นี่
ไม่ทั่วถึงหรอกไม่ ที่นี่ไม่มีฝนข้างล่างมีฝนนะ
เมื่อวานผมมาตอนเย็นที่ชัยภูมิมืดเลย
อืม
โอ้โหน่าจะน่าจะตกเยอะเพราะว่ามันมืดนะผมไม่แน่ใจ
อ๋อ
ทีแรกผมจะมากางเต็นท์ที่เนี่ย
ครับ
แล้วตอนนี้พอดี มาช้าด้วยแล้ว
กางเต็นท์ก็แล้วแต่จะให้เขาถ้าถ้าเราเต็นท์เรามา
อ่าพวกเอาเต็นท์มาไง
ค่าน้ำค่าไฟแล้วแต่จะให้เขาก็ไม่เรียกร้องนะ
อ่าแต่ แหละ
ถ้าเราไม่เอาเต็นท์เรามามันได้ เอาของเขาหนึ่งร้อยบาท
เอาเขามีให้เช่าใช่ไหมครับอ๋อมีคนมากางไหมครับ
มีมีครับ มีหน้าหนาวมีเยอะหน้าหนาว
อ๋อแต่เมื่อคืนไม่มีเลย
ไม่มี
เมื่อคืนไม่มีเลย
อากาศร้อนเขาไม่มาหน้าหนาว
คนดู
ตอนนี้มันหกโมงกว่าแล้ว
หัวปลาวาฬ
ไม่เห็นแล้ว
อันนั้นคือวาฬตัวแม่ครับที่เห็นครับ
อันนี้น่าจะเป็นพีเอ็ม ครับ คิดว่าเป็นหมอกแต่ข้างล่างนี่เป็นหมอกอยู่ครับนี่ ข้างล่างนะครับเป็นทะเลหมอก
แต่ในกล้องเรามองมันก็ชัดนะหัว
ครับมันแสงมันยังน้อยอยู่ครับ
แต่ทีเห็นหัวแล้วนี่ เห็นหัวหัววาฬแม่แล้ว ทุกคนครับวันนี้ เจ้าที่บอกว่าเนื่องจาก พี เอ็ม นะครับนี่ครับฝุ่นเยอะมากครับ เราน่าจะไม่เห็น พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ จะมีทะเลหมอกบางๆนะครับขึ้นตามยอด ดงยางพารานะครับนี่ครับเจ้าที่บอก ถือว่าเราโชคดีครับมีทะเลหมอกให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราคงไม่รอพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับเราลงไปด้านล่างเลยครับมีจุดชมวิวอีกสองสามจุดนะครับ วันนี้คงไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยจุดต่อไปคืออะไรครับ
จุดชมวิวถ้ำฤาษีครับ
ถ้ำฤาษีนะครับทุกคน
ใช่ จุดนั้นเดี๋ยวจะพาไปขี่ไม้กวาดมันจะเป็นจุดไฮไลท์คือที่ท่องเที่ยวมาคือจะเป็นการขี่ไม้กวาด
อ๋อ
เคยเห็นนะ
ใช่ไอ้เจคี
ที่
ใช่
อ่ะแล้วเราเขากระโดดเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
เออใช
แต่ส่วนมาก่ จะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนถ่ายให้ทั้งหมด
อ๋อ
ใช่ครับที่เราเห็นคนขี่ไม้กวาดคือเจ้าหน้าที่เป็นคนถ่าย
ใช่ใช่เคยเห็นอยู่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าทำไม
ตอนแรกนึกว่าที่นี่นะเขานึก
ล่ะ
แต่ถ่าย
ว่าเจมาถ่ายกันที่นี่
จะกระโดดตรงนี้ไม่ได้ นะครับตรงนี้อันตราย
อ๋อ ครับนั่นคือวานวานตะลูนะครับซึ่ง
ไอ้เขาเช้าแบบ ประตูน่าน่าจะมีน่าจะ
เขายังไม่เปิดให้เขาชมนะครับเพราะว่าสันมันจะเล็กๆมันจะลื่นลื่นใช่ไหมครับเนี่ย
ตอนนี้ถ้าเราก็อย่าเลยเส้นป่าไปครับมันก็ลื่นเหมือนกัน
อ๋อ
ครับตรงนี้มันจะไม่ลื่น
อันนั้นคือมันจะเดินไม่ได้ใช่ไหม
เดินไม่ได้ครับตรงนั้นห้ามโดยเด็ดขาดเลยครับ
อ๋อ
เราจะไม่พานักท่องเที่ยวเข้าไปว่าเดี๋ยวจะปกติถ้าไม่มีหมอกเนี่ย นักท่องเที่ยวจะขึ้นมาไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นครับ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับ เราต้องต้องตัดออกตอนเช้าเหลือจุดชมวิวทั้งหมดห้าจุดครับ ถ้าหลังจากเจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปก็จะครบทั้งหมดหกจุดครับ แต่จะไม่ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นแค่นั้น
ผมเมื่อกี้เรางั้นเรามาเจ็ดโมงครึ่งก็ดีนะเพราะเราไหนๆก็ไม่ดูพระอาทิตย์ขึ้นอยู่แล้ว
แต่เราก็ไม่รู้ครับว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น
<laughs>
ถ้าเรามาแล้วเอ้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเสียดายครับ
เออ ใช่ก็ว่าว่าอาทิตย์ขึ้นมันสวยอ่ะ
ใช่ครับ
ผมก็ยังมาดูพระอาทิตย์ขึ้นไง โชคร้ายไป
บางวันเหมือนจะไม่ขึ้นแต่ก็ขึ้นบางวันเหมือนจะขึ้นแต่ก็ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
อืม ด้านบนนี้จะมีห้องน้ำนะครับเนี่ยครับมีห้องน้ำไว้บริการครับไม่ต้องกลัวครับ ตรงนี้ จะเป็นจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวตรงนี้ ที่ไฮไลท์ก็คือการขี่ไม้กวาดนะครับ นะครับที่ทุกคนจะเห็นบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขี่ไม้กวาดครับทุกคน ตอนนี้ พระอาทิตย์เริ่ม ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับที่ จุดชมวิว ตรงนี้นะครับ นะครับวันนี้ฝุ่นเยอะครับก็เลย เห็นพระอาทิตย์ช้าหน่อยครับ
ไม่ได้แต่ว่ามันจะเป็นจุดผ่าน เพราะว่าตัวนี้มันเป็นจุดหลบรถกันแต่ถ้าเราอยากถ่ายเดี๋ยวผมพาจอดแวะก็ได้
อ๋อ
ได้ครับอันนี้จะจุดต่อไปจะเป็นหินช้างประตูภูสิงห์สร้างไว้บอกครับ
หินช้างเมื่อกี้มันจะเห็นเห็นแวบๆนะ
ใช่ใช่แต่มันจะมืดไงเมื่อกี้
ตรงตรงโค้งอ๋อ
อ่าใช่ใช่ไปขึ้นรถครับ
ครับไปครับตอนนี้เราจะไปไหนต่อครับ
ไปหินช้าง
หินช้างครับ ตอนนี้เป็นทางลงครับทางลงก็จะเริ่มสว่างครับเมื่อตอนเราขึ้นมานี่ อ่ามันจะมืดก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ
ยังยัง
ตรงนี้คือหินช้างครับทุกคน โอ้นี่งามมองบนหัวช้างเลย
ครับเหมือนช้างมีรูจมูก มีงวง มีลูก่งามีหัว
ใช นี่ทุกคนดู
มีตัว
จะมองคล้ายๆกับ หัวช้าง เออ นี่ไงมีในงวงเห็นไหม จมูกมีจมูกด้วย
ใช่ครับ มีจมูกด้วยครับ ถ้าเราจินตนาการอีกแบบนึงก็เหมือนมีงาได้เห็นไหมครับ อ่า
อ่า อ่า ใช่งาข้างเนี่ย
ใช่ใช่ครับ ช้างพาย
ช้างพายด้วยครับ ตรงนี้เป็นวิว บริเวณ หินช้างนะครับทุกคน นี่หินช้างเหมือนมากเลยครับ เป็นท่านี้เหมือนอะไร
อืมมีจมูก
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับ ประตู
อ่า ประตูภูสิงห์
ประตูภูสิงห์
ใช่ครับ ประตูภูสิงห์แล้วก็สร้างร้อยบ่อ แล้วก็ครบ ทั้งห้า
ครับจุดต่อไปเราจะไป ไปชมประตู
ประตูสิง
ประตูภูสิงห์ครับ
เฮ้ยอันนี้เรา เปิดนะนะ
นี่เหรอ
อ๋อนี่
อ๋อ ถึงแล้วครับประตูภูสิงห์ครับทุกคน นี่ครับจะเป็นลักษณะชะง่อนหินสอง สองก้อนนะครับอย่างใหญ่ครับ แล้วก็จะมีเป็นช่อง นะครับ จุดต่อไปนะครับ เป็นจุดสุดท้ายนะครับ จุดต่อไป สร้าง ร้อยบ่อ <laughs> ไปครับ
อุ้ยถามได้มาก
ตรงนี้เป็นจุดชมวิว สร้างร้อยบ่อ โอเคครับ อันนี้มันอารมณ์เดียวกับ กับสัมพันโบกันหน่อย
อืม
คล้ายๆกัน
โอ้ ทำไมมัน
นี่ครับจุดชมวิวสร้างรอยบ่อนะครับ อารมณ์เดียวกับสามพันโบกเลยครับทุกคน จะเป็น หินที่โดนน้ำ น้ำกัดกร่อนนะครับเป็นหลุมๆคล้ายๆกับสามพันโบก
ที่นี่เนี่ยมันจะมีอายุหิน เจ็ดสิบห้า ล้านปีครับ เจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อย ล้านปีครับ แล้วที่นี่เคยเป็นทะเลมาก่อน อันนี้ที่เราเห็นนี่เป็นหินทรายครับ เรียกว่าหินทรายแดงครับ เรียกว่าหินทรายแดง ส่วนที่อุบลเนี่ยมันก็เกิดจากแม่น้ำโขง
ใช่แม่น้ำเสาะ
แต่ที่นี่มันจะเกิดจากทะเลฮะ แล้วภูเขาลูกนี้มีเนื้อที่
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ จะมีเฉพาะแค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้น เราสำรวจดูหมดแล้วไม่เจอครับ ไม่มี
อืม
ครับ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยภาคอีสานเนี่ยมีสุสานหอยหลายจุดหลายที่มาก พิพิธภัณฑ์หอยก็หลายที่มาก แล้วก็เป็นหอยทะเลด้วย ก็แสดงว่าถ้ามีสุสานหอยก็ต้องเป็นทะเลมาก่อนครับ
เออใช่ใช่
ใช่ครับ ใช่ การสันนิษฐานจากหลักฐาน ง่ายๆตามหลักวิทยาศาสตร์เลยครับ
ครับตอนนี้เราก็จะกำลังจะเดินทางลงนะครับ ซึ่ง เราก็ชมมาห้าจุดซึ่งขาดไปหนึ่งจุดครับซึ่งเรามาตอนเช้าเจ้าที่บอกว่าถ้ามาเช้าตรงนี้จะเข้าไม่ได้เพราะไม่มีไฟครับลานธรรมครับเราไม่ได้ไปครับ โอเคครับนี่ก็ถือว่า โอเคแล้วครับสวยงามครับแล้วน้องก็นิสัยดีมากครับน้องก๊อฟ ตอนนี้ลงกันครับทุกคน นะครับที่นี่จะสามารถกางเต็นท์ได้ครับมีเต็นท์ให้เช่าครับ ร้านค้าด้านหน้านะครับด้านหน้าที่ภูสิงห์นะครับ เราลงมาแล้วเนี่ยครับ นี่ครับลงมา กินกาแฟร้อนๆครับ ก่อนกลับ